พระสัทธรรมนี้ หรือความจริงนี้ เป็นความรู้ที่ละเอียด สำหรับผู้ที่จิตยังหยาบยังติดหลักการติดตำราจะยังไม่ได้ยังได้ยากนะ ผู้ที่จะยังและเข้าใจได้ง่ายจะต้องปล่อยทุกอย่างทิ้งให้หมด ทิ้งความรู้ทุกอย่างไปเสียให้หมด แล้วพวกเราจะเจอความรู้ที่พูดไม่ได้ซึ่งเรียกว่าโลกุตตรธรรม เป็นธรรมที่พ้นไปจากการปรุงแต่งพ้นไปจากสมมุติทั้งปวง นี่คือความรู้ที่ละเอียดที่สุด เป็นความรู้ที่มีรอพวกเราอยู่เรียบร้อยแล้ว ใครล่ะจะยังเอาความรู้นี้มาใช้ประโยชน์ได้ พระพุทธเจ้าท่านยังได้ลึก ยังถึงภูมิความรู้ ซึ่งเป็นโลกุตตรธรรมเนี่ยซึ่งเป็นจิตเดิมเนี่ย ท่านยังได้ลึกจนถึงที่สุดเลย จนพระพุทธเจ้า รู้ทุกแง่มุม ทั้งสมมุติและวิมุตติ อาจารย์เองก็พยายามจะพูดให้พวกเราฟังให้เป็นอัศจรรย์ให้เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เพื่อพวกเราจะได้บรรลุธรรมได้อย่างง่ายดาย ใครก็ตามที่ได้ฟังเทปของพระอาจารย์ จิตดวงใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นกายหยาบกายละเอียดเมื่อได้ฟังเทปของพระอาจารย์ จะบรรลุธรรมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ขอเพียงแต่ฟังให้เข้าใจ จิตเขาไม่ได้ต้องการความรู้มากมาย เขาไม่ต้องการบุญกุศลใดๆด้วย เขาไม่ได้ต้องการ ความรู้ที่โลกสมมุติเขาปั้นแต่งขึ้นมา เพราะจิตเขาไม่ได้มีร่างกาย เพราะจิตเขาไม่ได้มีสมมุติ จิตเขาเป็นธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิด ของสมมุติทั้งปวง ของสังขารทั้งปวงด้วย การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นมาจากจิตเกิดขึ้นมาจากความว่างๆถ้าไม่มีความว่างๆเป็นที่รองรับแล้ว ธรรมชาติทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลายจะมีขึ้นมาไม่ได้ พวกเราเข้าใจตรงนี้ไหม อุปมาเหมือน เพราะมีแผ่นดินไง ต้นไม้ถึงได้เกิดขึ้นมาน้ำถึงได้มีขึ้นมา ถ้าไม่มีแผ่นดินสักอย่าง ต้นไม้ก็ไม่มีที่เกิด น้ำก็ไม่มีที่อยู่อาศัย ทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากแผ่นดิน เนี่ยอุปมาให้ฟังแม้แต่สัตว์ก็เกิดขึ้นมาจากแผ่นดิน จะขี้จะเยี่ยว ก็ขี้เยี่ยวลงแผ่นดิน ซึ่งเรียกว่าการทำความชั่ว ทำความชั่วความเลวระยำแค่ไหนแผ่นดินก็ไม่เคยรู้สึกว่า มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ แผ่นดินไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด ไม่เคยว่าร้าย ไม่เคยเป็นอะไรเลย แม้แต่เอาระเบิดปรมาณู ทิ้งลงบนแผ่นดิน เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแค่ไหน แผ่นดินก็ไม่เคยเป็นอะไรเลย ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยอาฆาตพยาบาท จิตของพวกเรามันเป็นอย่างนั้น นี่คือฝ่ายลบนี่คือฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายบาป ส่วนฝ่ายกุศลฝ่ายบุญบ้าง พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เดินเหยียบแผ่นดิน นั่งฉันอาหารบนแผ่นดิน ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่เคยรับรู้ถึงบุญกุศลนั้นเลย ไม่เคย ได้รับผลใดๆจากการที่พระอรหันต์ทั้งหลายได้เดินเหยียบแผ่นดินเลย จิตของพวกเรามันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นของกลางๆเป็นมัชฌิมาปฏิปทาโดยแท้ เป็นโลกุตตรธรรมเป็นสัจธรรม เป็นความจริง ที่พวกเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจความจริงนี้ก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลา